ดังนั้นจากตัวอย่างเนี้ยเรารู้จักสิ่งเหล่านี้แค่ไหนและในอาจารย์นิยามความหมายคือทุกคนตื่นมา ยังไงก็ต้องเปิด Facebook ถ้าคนที่แบบชอบเล่น Facebook ใช่ปะก็จะมีการแบบเฮ้ยเปิดเปิด Facebook เพื่ออัปเดตข่าวหรือดูเพื่อนเป็นยังไงบ้างหรือโพสต์ story หรือเปิด ไอ จี อะไรก็แล้วแต่ แต่เรารู้ไหมว่าเบื้องหลังของ Facebook อะหน้าตาเป็นยังไง ถ้าอาจารย์เปิดอีกโลกหนึ่งของ Facebook ครับ อันนี้หนังเป็นหนังสารคดีนะ แนะนำให้ไปดูนะครับ ชื่อว่า The Social Dilemma เป็นหนังที่สะท้อนอีกด้านหนึ่งของข้อมูลที่เราเล่นกันอยู่ทุกวัน ถ้าอาจารย์จินตนาการเหมือนของตัวที่แบบเอ้ยเป็น Facebook ใช่ป่ะ เป็น Facebook หรือเป็นโซเชียลมีเดียเป็น ไอ จี เป็นอะไรก็แล้วแต่นะ เราดูจากสารคดีของหนังเรื่องนี้นะเขาบอกว่าคนจำนวนมากเข้าใจผิดว่าสิ่งที่ถูกขายไปอ่ะคือข้อมูลของเรา เวลาเราเล่นข้อมูลใช่ป่ะ เราคือคือเหมือนแบบโอเค เรายินยอมให้ให้ Facebook หรือให้โซเชียลมีเดียต่างๆ รู้ความเคลื่อนไหวของเราทั้งหมด รู้รูปทุกอย่าง รู้ชื่อ รู้การเช็คอินว่าเราอยู่ตรงไหน location ตรงไหน อยู่กับใครบ้าง กี่คน เรายอมเปิดเผยข้อมูลอันนี้ทั้งหมด การยกข้อมูลให้ฟรีๆอ่ะ มันไม่ได้สร้างประโยชน์ทางธุรกิจให้กับ Facebook แต่ว่าสิ่งที่พวกเขาทำกับข้อมูลเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง พวกเขาสร้างโมเดลที่คาดเดาการกระทำของเรา เพราะเขามีข้อมูลใช่ไหมครับ มี input เข้ามา และใครก็ตามที่มีโมเดลที่ดีที่สุดคือผู้ชนะ เขาก็จะดึง case study ต่างๆของการเช็คอินในแต่ละสถานะแต่ละประเทศทั่วโลกใช่ไหมครับ การแท็กเพื่อนต่างๆ เก็บข้อมูลไว้หมดแล้ว หลังจากนั้นเขาในเบื้องหลังที่เขาดูนะเขาจะจำลองสร้างเป็นโมเดลบางอย่างขึ้นมา เพื่อจะเดาทางพฤติกรรมของคนที่เล่นโซเชียลมีเดียต่างๆ แล้วเขาบอกว่าใกล้หมดระยะเวลาการใช้งานโดยเฉลี่ยแล้ว ลดการป้อนโฆษณา หมายความว่ามันเป็นอัลกอริทึมของ เอ ไอ อะเนาะว่าถ้ามีแบบช่วง prime time หรือช่วงอะไรที่คนแบบ feed การเล่น Facebook โพสต์หน้า wall เยอะๆเงี้ยจะเริ่มปล่อยโฆษณามากกว่าปกติ เพราะเรารู้จากพฤติกรรมของมนุษย์ที่เล่นใช่ไหมครับหลังนั้นเนี้ยดึงเพื่อนกับครอบครัวกลับมา พอหมดการโฆษณาปุ๊บก็จะเปิด feed ที่เป็นการดูเพื่อนให้เห็นเยอะขึ้น อีกแล้วก็ที่อีกฝั่งหนึ่งของหน้าจอมันเหมือนเขาจะเรียกว่าเป็นโมเดลหุ่นฟางที่เป็นตัวแทนของพวกเราขึ้นมาเป็นกลุ่ม ทุกๆอย่างที่เราทำทุกคลิกที่เรากด ทุกวิดีโอที่เราดูทุกไลค์ที่เราไลค์มันจะถูกดึงกลับไปแล้วก็ทำการสร้างโมเดลที่มีความเที่ยงตรงหรือแม่นยำมากขึ้นเรื่อยๆ โมเดลนั้นเนี่ยครับก็คือเป็นโมเดลจากพฤติกรรมในการคาดการณ์ของเรา นะครับ มันคือตัวสมองของ เอ ไอ นั่นเองแหละ หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็จะเริ่มเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็เดาเดาทางของสิ่งที่คนคนนั้นจะทำบอกเอาล่ะ ขอทดสอบหน่อย คุณจะไปที่ไหน ผมสามารถทำนายได้ว่าวิดีโอแบบไหนที่คุณจะทำให้คุณดูต่อ หมายความว่าเขาก็เขาแบบเฮ้ยเขาดูข้อมูลหรือดูคลิปหรือดูอะไรเงี้ยครับ เอ ไอ ตรงเนี้ยมันจะสามารถเปิดโชว์คลิปอะที่ที่ที่รูดแค่หน้า wall อะแล้วมันจะเจอคลิปที่เราอยากจะดูอะมันคืออัลกอริทึมทุกอย่างคือสมอง เอ ไอ เนาะที่ Facebook วางแผนไว้หมดแล้วนะครับ ดังนั้นผมสามารถทำนายได้ว่าอารมณ์แบบไหนที่กระตุ้นให้คุณอยู่ต่อดูได้ แล้วก็คุยกันนะใช่สมบูรณ์แบบคลิปหลุดสุดโป๊ะแห่งปีเนี่ยก็โชว์ปุ๊บมันก็คือจะดึงขึ้นมาใช่ปะเราก็กดเข้าไปดู และคนที่อยู่หลังบ้านเป็นสมอง เอ ไอ เนาะยอดเยี่ยมได้ผลตามด้วยวิดีโออีกตัว แล้วก็งดงามมากทีนี้ก็เริ่มทำการใส่โฆษณารองเท้าผ้าใบสั้นๆเข้าไปก่อน มองภาพออกเนาะอันนี้ครับเทคโนโลยีเหล่านี้ครับมันคือเป้าหมายหลักขององค์กรเลยมีสามอย่างที่เขาทำกับสิ่งเหล่านี้ อันดับแรกก็คือ engagement ในอัลกอริทึมของ เอ ไอ ที่สร้างจุดประสงค์คือเขาต้องการเพิ่มเป้าหมายการมีส่วนร่วมที่ทำให้ทำยังไงก็ได้ ให้คนน่ะอยู่กับ Facebook ให้นานที่สุดเพิ่ม engagement ของตัว Product ของเขาให้ user อยู่กับเราได้นานที่สุดไอตัว เอ ไอ เนี้ยก็จะเริ่มสร้างมีอัลกอริทึมเนาะสร้างโมเดลต่างๆ แล้วมา training แล้วก็ส่ง action ส่งคลิปส่งอะไรที่เหมาะสมกับ individual ที่เป็น personalize เนาะของคนคนนั้นเฉพาะบุคคลที่มีความชอบ เป้าหมายด้านการเติบโตก็คือตัว growth เพื่อจะดึงคุณกลับมาและทำให้คุณน่ะสามารถจะชักชวนเพื่อนมาดูต่อได้ เพิ่มการกดไลค์เพิ่มการกดยอดแชร์มากขึ้นมากขึ้น พวกเนี้ยมันไม่ได้เกิดแบบปกติเนาะมันเกิดจากการใช้ เอ ไอ เข้าไปเรียนรู้พฤติกรรมมนุษย์ของทุกคน แล้วเวลาเราดึงหน้า feed อะ feed หน้าแต่ละคนที่เราเปิดเห็นนะครับ interface ในการแสดงข้อมูลอีก content อะมันต่างกันหมด ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราเล่นใน Account นั้นๆ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ อันนี้โลกของเบื้องหลังเนาะ แล้วพอชวนเพื่อนเข้ามาเสร็จนะครับจากนั้นก็เป็นเป้าหมายทางด้านของการโฆษณา เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วแล้วก็บริษัทอาจจะสามารถทำเงินให้กับโฆษณาเหล่านี้ได้เยอะขึ้น เป้าหมายอันนึงคือ revenue คือรายได้ที่จะเพิ่มขึ้น ดังนั้นสิ่งต่างๆที่ของตัวโลก เอ ไอ ใช่ไหมครับ เขาดูพฤติกรรมมนุษย์ ยิงก็เรียกนะทำให้มนุษย์ชอบในสิ่งที่เขาชอบอยู่แล้ว แค่เปิดโอกาสให้เห็นมากขึ้น หลังจากนั้นทำไงก็ได้ให้คนนี้มีการแชร์คลิปนั้นไปและเพิ่มยอดไลค์นู่นนี่นั่น หลังจากนั้นก็แฝงโฆษณาเปิดเข้าไป อันนี้เป็นอัลกอริทึมที่เกิดขึ้นนะครับของตัว เอ ไอ ที่เราฝังอยู่ในตัว Facebook อยู่แล้วนะเราสามารถเห็นว่าเฮ้ยในโลกของความเป็นจริงอ่ะเราจะสังเกตเห็นว่า มันมีโดนกำหนดทุกอย่างแล้วนะ มันไม่ใช่การเล่นแบบใสๆนะครับ ดังนั้นในวงการของธุรกิจมีการประยุกต์ใช้ของตัว เอ ไอ อ่ะเข้ามาช่วยนะครับในการทำนะครับได้ดีขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นกิมมิคนะครับก็เป็นของตัวอย่างที่อาจารย์จะพยายามแบบเข้าใจของตัวไอเดียของการทำสิ่งเหล่านี้มากขึ้นเนาะ อันนี้ในมุมของผู้พัฒนานะที่เป็นเจ้าของ พออีกมุมนึงล่ะฮะเป็นมุมของคนอื่นสามารถหาข้อมูลอะไรของเราได้บ้างจาก Facebook เราสังเกตว่าโอเคข้อมูลที่เราใส่เข้าไปเนาะในเชิงหลังบ้านอ่ะคนที่เป็นเจ้าของหรือคนที่เป็น Data Analyst นะครับในการจะวิเคราะห์ข้อมูลเขาจะรู้พฤติกรรมของเราทั้งหมดอยู่แล้ว ในวิวระดับคนที่สร้างระบบเกิดขึ้นเนาะเขาสามารถจะยิง ad โฆษณา สามารถจะถ่ายเทข้อมูลไปให้ใครมากน้อยลงอ่ะหลังบ้านจะจะเห็นหมด แต่พอเป็นระดับ user แบบเราอ่ะคนที่จะเห็นก็คือข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดที่เราเปิดเผย ดังนั้นสิ่งสำคัญในโลกปัจจุบันซึ่งเราจะเรียกว่า Digital Footprint ก็คือรอยเท้าดิจิตอลเราในใน Facebook ก็จะมีรอยเท้าดิจิตอลปรากฏขึ้น เป็นข้อมูลที่เรายอมเปิดเผยให้คนที่เราไม่รู้จัก แต่เขาจะรู้ข้อมูลของเราทั้งหมด ดังนั้น Facebook เพื่อไม่ให้ Facebook ผิดกฎหมายใช่ไหมครับ เขาก็เลยมีระดับของการตั้งที่เป็น Public เป็น Friend of Friend หรือเป็น Friend เป็น Friend เป็น Friend of Friend แล้วก็เป็น Only Me ที่เป็นแบบ private ส่วนตัวของเรา ดังนั้นสิ่งที่เราจะแคร์ครับ เราสำคัญเลยเนาะ เนื่องจากว่าแฮกเกอร์อ่ะหรือคนที่จะแฮกข้อมูลเราได้อ่ะ โดยปกติคนธรรมดา เวลาเขาตั้ง username password อ่ะ เขาจะตั้ง story ตามที่เรามี ดังนั้นถ้าเรา เปิดเผยข้อมูลบางอย่างที่เป็น privacy เช่น ที่อยู่แบบนี้ครับ เบอร์โทรศัพท์ วันเดือนปีเกิด แบบนี้โอกาสที่เราจะโดนแฮ็กจากข้อมูลเหล่านี้เพราะเราสังเกตว่าเฮ้ยทำไมบางคนโดนแฮ็ก Facebook ล่ะบางคนโดนแฮ็ก ไอ จี ล่ะ ถ้า password ที่เราตั้งไม่ได้ security จริงๆอ่ะแล้วเราใช้ password ที่มีอยู่ใน dictionary หรือว่าเป็น password ที่เป็นข้อมูลส่วนตัว แล้วแฮกเกอร์คนนั้นนะสามารถ track ข้อมูลเหล่านั้นผ่าน Facebook หรือผ่านอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วเขาไปเขียนโปรแกรมอะครับ แล้วเดาคำศัพท์ เดาวันเกิดหรือเดาอะไรแล้ว run ยาวๆไปทั้งวันอะมันจะต้องมีหนึ่งหนึ่ง password ที่มันถูกต้อง พอเขา access เข้าไปได้ข้อมูลเราจะโดนเขาเอาไปหมดเลย แบบนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นสิ่งที่เรามองเนาะคือคนอื่นสามารถหาข้อมูลอะไรของเราได้บ้าง ถ้าอาจารย์แนะนำในโลกปัจจุบันเนาะข้อมูลที่เป็นความเป็นส่วนตัวบางอย่างอ่ะที่มันยุ่งกับความลับที่เป็นเรื่องของการเข้ารหัสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพยายามปรับให้เป็น only me ไว้ให้หมด ยกตัวอย่างเช่นปีเกิดอย่างเงี้ยสำคัญเนาะเพราะปีเกิดมันสามารถเอาไปเช็คบางอย่างของข้อมูลส่วนตัวหรือเข้าถึงการเงินของเราได้บางอย่าง แบบนี้ก็อาจจะต้องปรับเป็น only me ไว้ อาจจะมีแค่วันกับเดือนก็ได้ หรือแล้วแต่เนาะในการปรับดังนั้น บางคนที่แบบว่าเซตความเป็น Public ตลอดเวลาอย่างเงี้ย บางครั้งก็จะมีความสุ่มเสี่ยงบางอย่าง เพราะว่า ถ้าเราเจอคู่อริหรือคนที่แบบเฮ้ยไม่ชอบเราแล้วส่องเราอยู่ตลอดเวลาเงี้ย เราเขาจะรู้เลยเราออกบ้านเมื่อไหร่ เราอยู่สยามเมื่อไหร่ เราอยู่มหาลัยเมื่อไหร่ กลับบ้านแล้วหรือยัง เขาจะ detect ติดตามตัวเราได้เสมอเนี่ยดังนั้น ถ้าอาจารย์แนะนำบางครั้งอาจจะไม่ต้อง real time เกินไป ถ้าเราต้องการจะ Public ให้เห็นนะเนาะ อาจจะเลยระยะเวลาสักนิดนึงแล้วค่อย Public ก็ได้ ก็จะมีส่วนแต่นั้นมันอยู่ที่ความเป็นส่วนตัวของเราเนาะว่าเราจะดูแลข้อมูลของเราได้มากแค่ไหน แต่ถ้าบางบางคนที่แบบเป็นเน็ตไอดอลอ่ะเป็นข้อมูลบางอย่างที่มีประโยชน์กับธุรกิจของตัวเอง อันนี้ก็ Public ได้ตามปกตินะครับ ดังนั้นเราสังเกตนะว่าที่จะยกหัวข้อนี้ว่าคนอื่นสามารถหาข้อมูลอะไรของเราได้บ้างจาก Facebook เพียบเลยครับ ที่เราโพสต์บอกอาจารย์ นะครับอันนี้คือเป็นข้อมูลที่เราเห็นได้เนาะและเรายอมเปิดเผยโดยไม่ผิดกฎหมายด้วย นะครับ ใน Facebook เนาะหรือใน tool ต่างๆ หรือเรารู้จักสิ่งเหล่านี้แค่ไหนเมื่อกี้ Facebook ใช่ไหม และถ้าเป็น Google ล่ะครับ คนอื่นสามารถหาข้อมูลอะไรของเราได้บ้างจาก Google ถ้าเราลอง search ชื่อเราใน Google นะ โดยส่วนใหญ่ ถ้าเราตั้งชื่อ ไอ จี หรือว่าชื่อ Facebook ตรงกับชื่อจริงของเรา หรือชื่อเล่นที่เป็นฉายาของเรา ยังไงก็เจอ เข้าใจใช่ป่ะ ยังไงก็เจอ เพราะโลกออนไลน์มันลิงก์ซึ่งกันและกัน นะครับ แล้วก็ทั้งที่เป็นข้อมูลที่เรารู้และเราไม่รู้เนาะ ข้อมูลที่เรารู้แปลว่าเราเป็นคน Public เอง เรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเจอข้อมูลนี้ สมมติว่า โพสต์ขายคอนโด โพสต์เช่าคอนโด หรือว่าโพสต์ขายของในออนไลน์ต่างๆ จะซื้อของอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีคอมเมนต์หรือมีอะไรปรากฏใน Google ทั้งหมด ถ้าข้อมูลนั้นมีการ Public เป็นลักษณะแบบ สาธารณะ คือก้อข้อมูลเนาะ มันจะ track เจอหมด เกิดขึ้นหมด หรือถ้าเราเคยไปอยู่โรงเรียน และโรงเรียนมีการอัปเดต สายการเรียนของเราหรือคะแนนหรืออะไรบางส่วนเนี้ย ที่เป็นเชิงราชการบางอย่างที่ต้อง Public อ่ะ บางครั้งเราก็จะหาเจอ ดังนั้นถ้าในการ track แบบเราเคยเป็นนักสืบไหมล่ะ ถ้าเราอยากจะรู้จักแบบเพื่อนใหม่ หรือจะจะจะรู้จักแฟนเรามากขึ้นเนี้ย เราก็ไป search ข้อมูลนั้นน่ะ ใส่ชื่อแฟนเราหรือชื่อเพื่อนเรา หรือชื่อคนคนนั้นที่เราชอบอะเนาะ หรือคนที่เราต้องการจะรู้ว่าเขาคือใครเนี่ย ในข้อมูลออนไลน์ จะเด้งขึ้นมาทั้งหมดเลย ถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่อยู่ในโลกโซเชียล หรือเป็นคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตบ่อยๆเนาะ แล้วมีการฝากรอยดิจิตอลน่ะ รอยเท้าดิจิตอลก็คือ digital footprint ไว้เยอะๆอ่ะ เราจะสามารถ track สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นได้ว่าเขาคือใคร เราจะโอเค เรียนรู้ระดับหนึ่งแล้ว พอเรารู้ Facebook ปุ๊บ เรากระโดดเข้าไปใน Facebook เขา เราก็จะเห็นเริ่มเห็น story บางอย่างเกิดขึ้น ถ้าคนคนนั้นปรับสถานะให้ Public ดูได้หรือเป็น Friend of Friend ดูได้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เห็นข้อมูลเราเกิดขึ้นได้จริง